สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับต้นคนอีสานครับผมพอดีอ่ามีพี่น้องเพิ่นทักเข้ามาถามหลายครับผมหลังไมค์นะครับพี่น้อง ผมก็บ่มีเวลาตอบจักเทื่อผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ อ่าถามเข้ามาว่าอ้ายครับผมอยากได้วงปีกแบบอ้ายนี่เฮ็ดจั่งใดครับผมแบบปีกม่นๆครับม่นปลายเนาะแกงกกม่นปลายประมาณนี้ครับ ก็ผมสิมาบอกเทคนิคดีๆนะครับสำหรับอ่ามือใหม่กำลังสิหัดเฮ็ด รูปทรงว่าวประมาณนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นว่าวสองห้องขนาด ไม้ปีกนะครับบ่ได้บ่บ่ทันได้รวม อ่ากลางออกแล้วนะครับ อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ อกกลางนี่ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบนี่นะครับบ่ทันได้ตัดออกนะครับ ตัวนี้ก็ดีเฮ็ดโครงส่งลูกค้าก็เลยมีโอกาสได้ ถ่ายคลิป แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ดีๆให้ พี่น้องนะครับที่กำลังเฮ็ดขายตอนนี้หรือ เฮ็ดเล่นเองครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่ละมะลอกครับผมพี่น้อง ปีกนะครับอกนี่จะเป็นไม้ไผ่สังไผ่ครับ นี่ครับ ไม้ขาวกำลังดีครับพี่น้อง ตัวนี้จะ เป็นไม้ อ่าแก่จักหน่อยครับผม สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามาครับเหลาแนวใดนะครับเนาะผมก็สิมาบอกเทคนิคดีๆนะครับเนาะ ว่าพี่น้องสมมุติว่าพี่น้องมีไม้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรก็เตรียม ดัดเตรียมหยังให้เรียบร้อยนะครับให้มันตรงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็หารสองเลยครับ ก็ตลับเมตรมาหนึ่งร้อยห้าสิบหารสองก็จะได้ร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ครับก็แบ่งครึ่งกลางครับแบ่งครึ่งกลางเนี่ยอะไรครับครึ่งกลางก็คือนี่ครับจุดครึ่งกลาง ที่ผมมา mark ไว้นะครับนี่ครับจุดกึ่งกลาง mark ไว้เลยครับอย่าเพิ่งเหลาครับ mark ไว้เลยนี่ครับทั้งบนทั้งล่างทั้งทั้งสองปีกเลยครับผม mark ไว้ พอเฮาสิเหลาปีกบน ปีกบนนะครับเนาะเฮาวัด วัดจากปลาย ปลายไม้มาครับ วัดมาให้มันได้หกสิบเซนติเมตรครับข้างละ ตัวนี้ก็ข้างละหกสิบเซนติเมตรแล้วก็เหลาเลยครับพี่น้องเหลา เหลาแบบใด เหลารีดปลาย เลี้ยว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ้วนขึ้นมาเรื่อยๆครับผม แล้วก็มารีดให้มันโค้งประมาณนี้ครับมันที่ได้ สมมติว่าผมแบ่งครึ่งเนาะนี่ครับครึ่งใหม่ ให้มันได้ประมาณนี้หรือให้มันใกล้เคียงนี่ก็ได้ครับผม แล้วก็เหลาปีก <coughs> เหลาปีกเลี้ยวปึ๊บ เฮาก็มัดปลายปีกทั้งสองข้างเลยครับผมปลายปีกทั้งสองข้างไปเฮาก็มาขึ้นใส่อกกลางครับ มาขึ้นใส่อกกลางแล้วเฮาก็มัดเลยครับมัดแบบผมเฮ็ดนี่ครับ มัดทั้งปีกบนทั้งปีกล่าง มัดเสร็จเรียบร้อยครับ ให้พี่น้องล่นไฟครับหรือล่นแก๊สนะครับเนาะ ล่นแก๊ส ล่นแก๊สเริ่มตั้งแต่ปลายปีกครับค่อยๆดัดครับ ค่อยๆค่อยๆดัด ดัดดัดมองคอมันนี่อย่าไปดัดแห้งนะครับมันที่หักหรือมันที่แตกครับให้ อ่าลบ ลบอ่า คอออกหลายมันอาจจะแตกก็ได้นะครับ ผมบ่แนะนำให้เอาหินเจียลบคอนะครับกระดาษทรายธรรมดาก็ได้ครับคอมันที่แตกมันที่ดุ้งออกนะครับเพราะว่าเฮาจิเจียคอเฮา เฮาขัดกระดาษทรายเอาก็ได้ครับผม นี่ครับเฮาค่อยดัด ดัดมาช่วงหกสิบเซนติเมตรนี่ครับให้มันโค้งประมาณนี้ครับ ให้มันโค้งแล้วก็เฮาก็มาดัดปีก ฝั่งซ้ายครับให้มันโค้งรับกันเฮาก็มาเล็งเบิ่ง ว่าให้ให้ปีกบน ให้โฟกัสที่ปีกบนครับนี่ครับผมที่แบ่งเครื่องไว้เดี๋ยวโทรศัพท์ นี่ครับให้โฟกัสที่ปีกบน ให้มันโกง ให้มันโกงเสมอกันครับพี่น้อง ให้มันโกงเสมอกันแล้วปึ๊บเฮาก็มาเล่นปีกล่างครับ นี่ครับคือปีกล่างเดี๋ยวผมที่เอาโทรศัพท์ผมโฟกัสไป นี่ครับให้มันเสมอกันครับ มันจะเอียงๆจังหน่อยนะครับพี่น้องโทรศัพท์ นี่ครับ ให้ทั้งสองฝั่งนี่มันทอกันเนาะครับ แล้วก็ อ่าแล้วแล้วก็ น้ำหนักปีกครับผมเอามีดครับหรือผ้า ขูดไล่ครับผมขูดไล่ตั้งแต่บน ขูดค่อยๆขูดครับทั้งสองฝั่ง ปีกซ้ายปีกขวาทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาขูดปีกล่างครับให้น้ำหนักมันทอกัน แล้วก็ มันที่ได้รูปทรงประมาณนี้เฮาก็มาอ่า ง้อเบิงโกงเบิงว่าปีก ซ้ายข้างด้านซ้าย ข้างด้านขวากับข้างด้านซ้ายนี่ให้มันอ่อนเท่าๆกันครับพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จครับผมก็สิได้ปีกประมาณนี้ครับ เฮาเลี้ยงเบิ่งดีๆครับใจเย็นๆครับอย่าใจร้อนครับพี่น้องใจเย็นๆปีกนี่สำคัญครับผมบอกเลยเลยว่าวงปีกแม่นี่สำคัญคือขึ้นไปล่มทุกอย่างคือปีกแม่นี่รับเต็มๆครับปีกลูกบ่เกี่ยวครับผม ขอให้ปีกแม่ อ่าน้ำหนักทั้งสองฝั่ง อ่าซ้ำกันแล้วก็ อ่อนเท่าๆกันนะครับ คือสิ่งสำคัญแล้วก็แบ่งเครื่องกลางให้เท่าๆกัน ความกว้างของปีกนี่ก็ซ้ำๆกันครับอย่าให้มันหนีครับมันสิเฮ็ดเข้า เดียวได้เลยครับผมบ่ต้องเฮ็ดเข้าสามเหลี่ยมสำหรับวาล์วสองห้องนะครับ ครับผมผมก็มีคลิปดีๆที่มาแชร์ฝากพี่น้องครับกับหานาทีแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ